จริงๆความฝันตอนที่อยู่ม หก ปีว่าอยากเป็นเชฟนะฮะแล้วก็ไอ้สถาปนิกได้ไงก็ไม่รู้
อย่ารีบเต้น อืม
เนื้อปูแน่นๆเลยนะครับ
ปูแบบแน่น ๆ มากเลย
ใช่เฮ้ยโอเคเลยนะ
บังน่าจะร้องอยู่ฮะเมนูนี้
เฮ้ย
น้ำตาไหลเลย
เฮ้ย เผ็ดจริงเฮ้ยเผ็ดจริง
มากเผ็ดมาก
มากับบังอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มา vlog มารีวิวร้านอาหารอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองนะครับวันนี้นะครับผมมีร้านเด็ดจะมาแนะนำครับทุกคนครับอันนี้เป็นร้านอาหารแนวสไตล์อาหารไทยฟิวชั่นครับมีทั้งอาหารคาวของหวานกาแฟอะไรครบหมดเลยนะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปร้านบ้านครัวนั่นเองนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าร้านเป็นยังไงบ้าง เราอยู่กับใครบ้างครับนี่คุณหนูอาดิน่าแล้วก็คุณอัสมานะฮะโอเคครับเราไปเลยครับผมไปครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับก็เพิ่งมาถึงหน้าร้านเองนะครับไปฮะ
อุ้ยเบ้ใครอ่ะ
เฮ้ย วันนี้เราไม่ได้มาครอบครัวเดียวนะครับผมวันนี้เรามากับครอบครัวดานิสกุลนะครับนี่มีใครเอ่ยเอ้ยเอ้ยน้องติ๊ดน้องติ๊ดไปไหน อ่าพาเร็ว สวัสดีครับวันนี้เรามากับครอบครัวดานิสกุลนะครับฮัลโหลหิวแล้วเหรอเนี่ยหิวแล้วเหรอโอเคครับตอนนี้เรามากับคุณฟีนะฮะน้องตาครับแล้วก็คุณเอมี่นะครับผมเข้าไปในร้านเลยดีกว่าครับไปครับไปเร็วน้องติ๊ด เฮ้ย น้องติ๊ดจ้า
เราแบบวุ่นวายมากค่ะ
คนยึดครองโต๊ะเป็นอย่างนี้นะครับต้องขออภัยเจ้าของร้านนะฮะตรงนี้จะวุ่นวายหน่อยนะครับ <laughs> ไปก็ครับอันนี้ขอดูเมนู
เป็นเมนูของทางร้าน
ของเมนูทางร้านนะครับปกติแล้วทางร้านจะเป็นอาหารแนวไหนครับที่แนะนำ
ทางร้านก็คือหลักๆเราจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแล้วก็เป็นพวกอาหารจานเดียวเป็นกับข้าวอะไรพวกนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เป็นกับข้าว
ก็มีเครื่องดื่มเป็นพวกชากาแฟมัทฉะอะไรทั่วไป
โอเคครับเป็นแนวฟิวชั่นเลยใช่ไหมครับงั้นขอเป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำมาดีกว่าครับวันนี้มีแนะนำเมนูอะไรบ้างครับ
ใช่ ถ้า ทางร้านเป็นเมนูขายดีนะครับก็จะมีตัวกรรเชียงปูผัดพริกขี้หนูสดนะครับก็แกงส้ม
ครับผม ครับผมครับ
ทางร้านตัวนี้ก็จะเป็นซุปแห้งเนื้อ
ซุปแห้ง
บรอกโคลีผัดกุ้งอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับผมงั้นผมขอเป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำสำหรับสองครอบครัวแล้วกันครับวันนี้เอาให้ทางร้านแนะนำไปเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาร้านนี้เหมือนกันจริงๆไม่เคยรู้เลยว่าที่หาดใหญ่มีร้านอาหารประมาณนี้ด้วย
ได้ ได้เอาเป็นว่าทางร้านจัดเมนูให้
โอเคได้เลยครับผมผมค่อยมาดูว่ามีเมนูอะไรเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างโอเคได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ ได้ ขอบคุณมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกงส้มยอดมะพร้าวนะครับใส่ปลากระพง
อ่า ตัว โอเคครับแล้ว
ส่วนตัวนี้จะเป็นซุปแห้งเนื้อตุ๋นครับ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ
อ่าถ้าตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะครับกำลังจะมีก็คือเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมครับ
ครับ ปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับแล้วก็
อ่าผัดผักก็คือเป็นบรอกโคลีผัดกุ้งครับต่อมาเป็นลวกจิ้มเนื้อรวมครับจะมีเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วแล้วก็เนื้อสด
ส่วนตัวนี้ครับ โอเคครับ
ตัวนั้นจะเป็นเมนูขายดีก็คือเนื้อปูผัดพริกขี้หนูสดครับ
โอเคครับอันนี้เป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำมาวันนี้นะครับผมครับผมมาก
ส่วนนั้นจะเป็นเมนูของเด็กๆ
ของเด็กๆก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง <laughs> โอเคครับ อันนี้ทางร้านก็มีเมนูเป็นคาเฟ่เป็นน้ำน่ารักมากเลยอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้น่าจะเป็นไม่อันนี้เป็นแบ็คพิง
สตรอเบอรี่โกโก้ แม็กพิงโอเค
ได้
คิดเองอันนี้คิดเองแอเรียลด้วย
ได้เหรอ มั่วละ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะครับเพราะว่าด้านบนจะเป็นโกโก้แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่อันนี้น่ารักมากเลยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชาเขียวน้ำผึ้งข้างบนเป็นชาเขียวเนาะ
ฮันนี่
green honey
ฮันนี่เลมอน
มัทฉะ honey lemon เอ้ยชื่อได้อยู่น่าจะประมาณนั้นนะฮะน้ำเขาก็น่ากินมากเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นกาแฟส้มนะฮะกาแฟส้มก็แก้วจะประมาณนี้นะครับน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่โซดาประมาณนี้นะฮะโอเคครับไงผมขอลองชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เฟรมนี้ก็คือ
แบบนี้ก็คือโอ้โหสองคนนี้ก็วุ่นวายมากเลยนะฮะครับ
อ่ะลองชิมแกงส้มก่อน
ให้คุณชานุชิตกินแกงส้มก่อนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ลิ้นจระเข้มากนะถ้าถ้าจะถามว่ารสชาติเป็นไงต้องถามคุณชานุชิตนะฮะชอบทำอาหารมากกว่า
เชฟ เขาเป็นเชฟ
จริงๆความฝันตอนที่อยู่ม หกปีว่าอยากเป็นเชฟนะฮะแล้วก็ไอ้สถาปนิกได้ไงก็ไม่รู้
อ่ะ
อย่ารีบใจเย็น
มาลองดูลองดู
ลองดูนะฮะ
จัดจ้านเลยฮะ
จัดจ้านเลย
โอ้
ไอ้แกงส้มไม่ผิดหวังนะ
แกงส้มใต้เลยแหละคือเขาจะเน้นไปเรื่องพริกแกงอ่ะน่าจะตำเองนะเพราะว่าพริกมันมีความหยาบ
อ๋อนี่จะ นี่ก็เป็นเมนูแกงส้มนะฮะแกงส้มปลากระพง
อร่อยอร่อย
ขาแท้ๆเขาจะทำ
บางน่าจะร้องอยู่ฮะเมนูนี้
เฮ้ย
น้ำตาไหลเลย
เฮ้ย เผ็ดจริงเฮ้ยเผ็ดจริง
เผ็ดมากเผ็ดมาก
เมนูต่อไปเลยครับปูนิ่มทอดกระเทียมอันนี้ทางร้านว่าเป็นเมนูใหม่นะฮะที่ทางร้านได้ทำนะครับ
ปูนิ่มทอดกระเทียม ค่อนข้างจะหากินยากนะคืออาจจะด้วยมันเป็นฤดูกาลมั้งเท่าที่จำได้มีเป็นฤดูกาลก็
อืม
น่าจะมะเขือเอ้ยไม่ใช่อะ
ให้เรามาชิมปู เป็นไงบ้างครับปู
อืมโอเคครับ
โอเคนะ
อืมรู้สึกว่าไกลเกินไป
ปูนิ่มทอดกระเทียมก็โอเคเลยครับเมนูนี้อร่อยเลยอันนี้ลวกจิ้มรวมเนื้อลิ้นพันแล้วฮะขอโทษนะครับ
อืม เน้นผ่านละ หิวหิว
<laughs> เนื้อลวกจิ้มรวมเนื้อนะฮะ
คือเขาบอกว่ามีอะไรนะมีไส้ด้วยใช่ป่ะมีไส้มีเนื้อมีเอ็นเอ็นแก้วเนาะที่เป็นตัวชูโรง
อืม อ่า เมนแก้วอืม
เสิร์ฟคู่กับอะไรเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนื้อก็ไม่แข็งเนื้อนุ่ม
ไม่แข็งไม่คาวคือบางคนที่ไม่กินเนื้อวัวก็อาจจะช่วยได้เมนูนี้ก็น้ำจิ้มก็หอมพอสมควร
เมนูต่อไปครับซุปแห้งเนื้อตุ๋นเอาครับ
ครับอันนี้เหมือนมันทำให้ขลุกขลิกขึ้นนะจากปกติที่เรากินเป็นซุป
อ่า อ่าใช่ใช่ปกติแล้วคนจะกินซุปซะส่วนใหญ่แต่นี้เขาลองมาทำมาเป็นแบบแห้งดูเป็นไงครับรสชาติแห้ง
อืมมันเหมือน มันลาบผสมผ้ากุ้งผ้าเนื้ออะไรเงี้ยแต่มันยังมีความไม่ออกหวานไม่ออกเค็มเกินไปอ่ะ
อืม เมนูนี้ก็ใช้ได้ครับรู้สึกว่าไม่เคยกินร้านไหนดีกว่าอ่าไม่เคยกินเลยอันนี้เพิ่งเคยกินเมนูนี้ครั้งแรก
อืมไม่เคยกินไม่เคยกิน โอเคเลยให้ feel เหมือนกินขนมจีนที่ไม่ต้องใส่เส้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วรสชาติมันก็คล้ายๆกันนะ
ใช่ ลองตัวนี้เลยตัวนี้สามจังหวัดไม่มี
อืม
ไม่เคยเห็นเลยกรรเชียงปู
คือที่เห็นเห็นชัดๆตอนนี้ก็คือปูแบบแน่นๆมากเลย
ใช่อันนี้คืออยากให้ทุกคนดูเนื้อปูแน่นๆเลยนะครับมาลองกรรเชียงปูเป็นไง อืม
ปูคำใหญ่เลยหวานด้วย
เฮ้ยโอเคเลยนะ
คือเขาเสิร์ฟคู่กับพริกขี้หนูเดี๋ยวลองกินคู่กันดูว่าเป็นไง
กินคู่กับพริกเลยเหรอ
นี่ไงเขาเสิร์ฟคู่กันเราก็ต้องลอง
อืม
นี่
สำหรับคนกินเผ็ดถือว่ามาที่นี่ได้เลย
อืมแล้วก็พริกขี้หนูที่เขาเสิร์ฟไปอ่ะคือเขาเอาเมล็ดออกเลย
อืม
มันก็เลยไม่เผ็ดแต่มันหอม
แล้วก็เมนูสุดท้ายก็เป็นเมนู basic นะก็คือ
อืม
บรอกโคลีกุ้งนั่นเองนะฮะ
อ่าอันเนี้ย
โอเคนี่เป็นเมนู basic แต่กุ้งตัวใหญ่นะ
เต็มเต็ม อ่ะเริ่มก่อนเลย
อืม
อุ้ยน้ำ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้หมด
อืม
ก่อนแล้วนะครับ
เราจะได้ให้ตากล้องทาน
ให้ตากล้องกินนะสงสารตากล้องครับ โอเคครับกินของหวานกันอิ่มแล้วเราก็ต้องตบด้วย
เฮ้ยของข้าวขาวข้าว
ไอ้ของขาว พาพาพาอะไรโทษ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 กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคอฟเฟิลนะครับคอฟเฟิลก็คือโคซองผสมวอฟเฟิลก็เลยเป็นคอฟเฟิลชื่อคอฟเฟิลเนี่ยถูกแล้วใช่ไหมถูกนะอันนี้น่าจะเป็นหน้านูเทลล่ากล้วยคอฟเฟิลนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นหน้ามะม่วงนะครับผมก็ประ
มะม่วงคอฟเฟิล
มะม่วงคอฟเฟิลนะ
เยอะ
เป็นไงบ้างครับ
รีวิวก่อนเลย
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ชิมก่อนแล้วสีเหลือง
สีเหลือง
มะม่วง
โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับอาหารบ้านครัววันนี้ครับ
โอเคนะผมว่ามันตอบโจทย์กับครอบครัวคืออาหารมันก็ค่อนข้างจะกินแบบจริงจังได้เลยแล้วก็รสชาติคือมาตรฐานร้านอาหารเลยอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ไม่
โอเค อ่า เราไม่ได้อวย
คือคือชอบ
ไม่ได้
เออ
Sponsor เลย
ใช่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 
อ่า เพราะว่าแบบร้านในหาดใหญ่ก็มีมีน้อยเหมือนกันนะที่จะเป็นร้านนั่งแบบนี้ได้แล้วร้านฮาลาลก็มีไม่กี่ร้าน
อืม
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านหนึ่งใน list เลยที่แบบถ้าแบบมีผู้ใหญ่ก็เราก็พามาได้มีครอบครัวก็พามาได้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับสำหรับสายครอบครัวมาร้านนี้ได้เลยมีครบเลยตั้งแต่อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะของหวานกาแฟอะไรจริงๆแล้วร้านนี้เปิดมาสามสิบปีแล้วอันนี้น่าจะเป็นรุ่นหลานแล้วล่ะทำมาคือร้านบ้านครัวนะครับผมฝากทุกคนที่มาหาดใหญ่อย่าลืมมากันนะครับ โอเคครับจบการรีวิวสำหรับร้านบ้านครัวเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับร้านบ้านครัวจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนยศนะครับผมร้านจะอยู่หลังที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับผมสามารถ search ทาง Google Map ได้นะครับแล้วก็ร้านจะเปิดทุกวันปิดทุกวันพุธนะครับเปิด สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มาร้านนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามาจากเพจมากับบังนะครับจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับอย่าลืมมากันนะครับอาหารอร่อยมากเลยครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่พวกเราได้กินครับหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเองนะครับก็ไม่ได้แพงนะถ้ามีห้าคนก็ ก็หารกันอยู่ที่ประมาณคนละสองร้อยกว่าบาทไม่ถึงสามร้อยแล้วกันราคาถือว่าโอเคเลยครับไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะครับเหมาะกับตามราคากลางๆเลยโอเคครับไว้ผมจะไปรีวิวที่ไหนลืมติดตามกันในสัปดาห์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กลางๆเนาะ เหมาะอะ กด
subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คนที่มานะครับสามารถบอกทางร้านนะครับว่ามาจากเพจมากับบังก็ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบายเร็ว ฮัยโย